ตอนที่สามร้อยเจ็ดสิบเก้าบัณฑิตน้อยรู้สึกอิจฉา เผิงอยู่เหยียนพยักหน้าอย่างแรงเขาลูบถุงมือรวมถึงเสื้อและกางเกงขนสัตว์ของตนด้วยทั้งหมดนี้ล้วนเป็นสิ่งที่คู่มั่นของตนเย็บและถักทอให้แม้จะไม่ประณีตเหมือนของน้องภรรยาแต่ทำให้จิตใจของเขาอบอุ่นมากเหลือเกิน เอาละตกลงตามนี้หลินเว่ยเว่ยได้ยินว่าบางอครั้งต้องใช้เวลาต่อแถว หนึ่งถึงสอง ชั่วยามกว่าจะได้เข้าสนามสอบหากเป็นเช่นนั้นจริงอาหารเช้าที่พวกเขากินตั้งแต่เช้ามืดน่าจะย่อยหมดแล้วหลินจือเหยียนอยู่ในวัยกำลังโตยังคงหิวง่ายมาก ปกติแล้วระหว่างมื้อเช้ากับมื้อกลางวันเขามักจะได้กินขนมขบเคี้ยวหรือไม่ก็เนื้อแผ่นอยู่เสมอพอยามบ่ายก็จะได้จิบชาให้สดชื่นอย่างในตอนกลางคืนหากเขาท่องตำราจนดึกดื่นก็มักจะย่องเข้าห้องครัวเพื่อหาของกินไม่อย่างนั้นจะทำให้เขานอนไม่หลับ บางทีอาจเป็นเพราะเขาเครียดกับเรื่องเรียนมากเกินไปหรือไม่ก็เป็นเพราะวัยกำลังโตแม้เขาจะกินเยอะแต่ไม่อ้วนเลยสักนิดหลินเว่ยเว่ยรู้สึกอิจฉารู้หรือไม่ว่าการกินแล้วไม่อ้วนคือความใฝ่ฝันของสตรีทุกคน นางหวนนึกถึงช่วงเวลานี้ของปีที่แล้วตอนนั้นบัณฑิตน้อยคงรอเข้าสนามสอบท่ามกลางความหนาวเหน็บเขาต้องหิวโหยและหนาวมากเพียงใดหลินเว่ยเว่ยเหลือบมองไปทางเจียงโม่หานในแววตาของนางเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เฮ้ออดีตผ่านไปแล้ว บัดนี้มีชั่ววูบหนึ่งที่เจียงโม่หานรู้สึกอิจฉาหลินจือเหยียนกับเผิงหยูเหยียนที่มีชะตาชีวิตดีเหลือเกินนอเหตุใดสวรรค์จึงไม่ให้เขากลับมาเกิดใหม่ในช่วงก่อนสอบระดับเซียนซื่อเออดูเหมือนช่วงเวลานี้ของปีที่แล้วอาการป่วยทางสมองของหลินเว่ยเว่ยจะยังไม่หายดี ทว่าเมื่อสัมผัสได้ถึงสายตาสงสารที่คู่มั่นมองมาเจียงโม่หานพลันรู้สึกว่าตนไม่มีอะไรให้ต้องเสียใจรอไปสอบเยเวียนซื่อและเซียงซื่อแล้วคู่มั่นของเขาก็ต้องช่วยตระเตรียมอ่านไว้กินในสนามสอบและนางจะต้องใส่ใจว่าเสื้อผ้าที่เขาสวมใส่อุ่นหรืออาไม่เช่นกัน ในเวลานี้จู่ๆหลินเว่ยเว่ยก็ยื่นหน้ามากระซิบที่ข้างหูเขาว่าตอนกลางวันข้าจะทำของอร่อยกินเป็นอาหารที่ไม่เคยทำที่ใดมาก่อนข้าจะทำให้เจ้ากินคนเดียว เจียงโม่หานที่มีสีหน้าไร้อารมณ์มาโดยตลอดก็เริ่มคลี่ยิ้มออกมาเด็กคนนี้เวลาสงสารเขาทีไรก็มักชอบหาของที่ดีที่สุดมาชดเชยให้เขาเสมอได้ภรรยาที่ดีเช่นนี้สามีจะหนีไปไหนรอด พวกเขาทำหน้าที่เหมือนพ่อแม่ที่มาส่งบุตรเข้าสอบอย่างไรอย่างนั้นเจียงโม่หานคอยกำชับทั้งสองถึงข้อควรระวังในการสอบขณะที่หลินเว่ยเว่ยตรวจสอบกระบุงไม้ไผ่เครื่องเขียนและตั๋วเข้าสอบรวมถึงอาหารสำหรับมื้อกลางวันว่าเตรียมครบแล้วหรือยัง เมื่อได้เวลาแล้วผู้ปกครองทั้งสองเจียงโม่หานและหลินเว่ยเว่ยได้พาบัณฑิตทั้งสองไปยังสนามสอบตั้งแต่ฟ้ายังไม่สางหลินเว่ยเว่ยหาวไปหนึ่งวอร์ดในใจได้แต่รู้สึกทึ่งที่การเป็นนักเรียนในยุคโบราณไม่ง่ายเลยเที่ยงคืนก็ต้องตื่นมาเตรียมตัวสอบกันแล้ว เมื่อมาถึงประตูทางเข้าสนามสอบเวลานี้ได้มีบัณฑิตผู้เข้าสอบต่อแถวกันยาวเหยียดเป็นหางมังกรไม่ว่าจะอยู่มุมใดก็ล้วนเต็มไปด้วยเหล่าบัณฑิตหลินจือเหยียนและเผิงหยูเหยียนเห็นเช่นนั้นจึงรีบไปต่อท้ายแถวขณะเดียวกันได้มีบัณฑิตที่เพิ่งเดินทางมาถึงเริ่มทยอยมาต่อหลังพวกเขา ทันใดนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ศาลกลุ่มหนึ่งซึ่งอยู่ประจำสนามสอบเดินออกมาทำเอาเหล่าบัณฑิตจำนวนไม่น้อยพากันซุบซิบวิพากษ์วิจารณ์ หืมเหตุใดเจ้าหน้าที่ศาลจึงออกมาเร็วขนาดนี้หรือว่าจะปล่อยพวกเราเข้าสู่สนามสอบก่อนเวลา เข้าไปก่อนแล้วจะอย่างไรต่อด้านในมืดขนาดนั้นเข้าไปก็อ่านไม่ออกสักตัว พวกเจ้าดูสิเจ้าหน้าที่ศาลคุมตัวใครคนหนึ่งไว้ด้วยมองจากท่าทีแล้วน่าจะเป็นบัณฑิตรุ่นนี้ไม่ใช่หรือมันเกิดอะไรขึ้น เจ้าไม่ได้ข่าวหรือก่อนหน้านี้ไม่นานได้มีคนลักลอบขายข้อสอบในราคาฉบับละห้าร้อยตำลึง เหตุใดเจ้าจึงรู้ดีอย่าบอกว่าเจ้าก็ซื้อเหมือนกัน ข้าแค่อยากแต่จะเอาเงินที่ไหนไปซื้อเหล้า ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ล่าหลานเล่าอูปัวที่ยืนคอตกหน้าหม่นหมองก็เริ่มชี้ตัวคนที่ซื้อข้อสอบจากตนอูปัวไม่ใช่คนโง่ดักดานย่อมรู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ อีกทั้งตนยังเป็นผู้ดำเนินการตั้งแต่ต้นจึงจำได้ว่าใครซื้อข้อสอบจากตนไปบ้างนอกจากนี้ยังวางแผนไว้อีกว่ารอกระทั่งคนพวกนี้สอบผ่านแล้วเขาจะขายข้อสอบระดับฝูซื่อและเยเวียนซื่ออีกด้วย